วันแรกก็โอ้โหทั้งสองคนพี่น้องเพราะก็สนิทกับแม่ที่สุดเราก็รักแม่ที่สุดนะเนาะ ก็ร้องไม่รู้จะร้องยังไงแล้วก็แบบ มันก็อยู่อย่างทุกวันนี้ก็ยังร้องอยู่นะคะแต่ว่า ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปก็ต้องคิดว่าแม่ไปสบายเพราะว่าถ้าเกิดเรายังร้องอีกยังโหยหายังเรียกแม่อยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวแม่จะเป็นห่วง
งานคุณแม่เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยก็ อะไรนะจ๊ะ
จะมี
ไม่ไม่มีแล้วค่ะพอดีก็ ยังไงดีอ่ะเรา บ้านเราก็ขี้เกรงใจเราก็ไม่ได้ไม่ได้ ประกาศหรือไม่ได้แจ้งอะไรมากมายเพราะว่าเกรงใจทุกคนด้วยช่วงโควิดด้วยทุกคนต้องทำงานด้วย อะไรแบบนี้นะคะก็เลยไม่ ไม่ได้ลง ไอ จี หรือไม่ได้ประกาศแล้วมันก็สภาพจิตใจมันก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วด้วยเออแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่มาขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาด้วยค่ะขอบคุณมาก
ตอนนี้ให้กำลังใจยังไงบ้างในครอบครัว
ในครอบครัวเหรอคะก็ มันก็ไม่พูดพูดกัน ไม่ไม่ใช่ไม่มีคำพูดอะแต่ว่า ก็หันหน้ามองหน้าพี่วิลลี่อะก็ก็พยายามจะ entertain กันไปเนาะให้มันแบบอ่ะเราต้องคิดซะว่าแม่ไปสบายคุณแม่มีความสุขแม่มีบุญมาก เจอเพื่อนๆคุณแม่ก็บอกว่าเออถ้าเลือกได้ก็อยากไปแบบคุณแม่อะไรเงี้ยเพราะว่าแม่ก็ไปสบายจริงๆก็คนมีบุญน่ะ แล้วก็เขาก็มีความสุขมากในขั้นพีค ล่าสุดที่ไปรวมญาติกันที่อังกฤษอะค่ะก็ทุกคนมาหมด แล้วชีก็เอาตังค์ไปแจกหลานๆไปอะไรอย่างเงี้ยแบบสุขขั้นพีคแล้วก็ไปก็เหมือน last goodbye ว่าแบบ เออแม่ก็ happy
เห็น
แต่เราช็อกไงเพราะว่ากระทันหัน
เห็นพี่ เห็นพี่วิลลี่เล่าให้ฟังบอกว่าเหมือนแบบร้องไห้อยู่สองวันแล้วก็หลังจากนั้นเหมือนแบบทำให้แบบไม่เศร้าเพราะไม่อยากให้คุณแม่เป็นห่วง
ใช่ใช่ก็วันแรกก็โอ้โหทั้งสองคนพี่น้องเพราะก็สนิทกับแม่ที่สุดเราก็รักแม่ที่สุดนะเนาะ ก็ร้องไม่รู้จะร้องยังไงแล้วก็แบบ มันก็อยู่อย่างทุกวันนี้ก็ยังร้องอยู่นะคะพอเราอยู่เงียบๆคนเดียวเราจะโทรหาอย่างเงี้ยมันก็ยังร้องอยู่แต่ว่า ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป แล้วก็เออเขาก็แล้วก็เขาก็ก็จะมีผู้ใหญ่หลายท่านก็บอกว่าอย่าร้องหรือถ้าอยากร้องก็ร้องให้เสร็จ แล้วก็ต้องคิดว่าแม่ไปสบายเพราะว่าถ้าเกิดเรายังร้องอีกยังโหยหายังเรียกแม่อยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวแม่จะเป็นห่วง ใช่ไหมเหมือนเราไปส่งใครที่สนามบินอย่างเงี้ย สมมติเขาจะไปเที่ยวเราก็ต้องบอกว่าเที่ยวให้สนุกนะมีความสุขมากนะส่งรูปมาให้ดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือจะบอกเธออย่าไปเลยเธออย่าเธอทิ้งฉันไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบอ้าวแล้วคนไปเขาจะรู้สึกยังไง ใช่ไหมก็ แต่มันช็อกไง
มันเร็วไปใช่ไหม
เพราะว่าแม่ไม่ได้ป่วย
ไม่ได้ สั่ง
ไม่ได้มีอาการอะไรเลย ใช่ไหมคะแล้วก็กำลังจะขึ้นเครื่องกลับ ประเทศไทยแล้วเขาก็ยังนัดกับเพื่อนๆเขาเดี๋ยวเขาจะไป เขาใหญ่เดี๋ยวจะไปเที่ยวไปใช่เพราะว่าโควิดเริ่ม
เริ่มซาแล้ว
เออเริ่มซาแล้วเอาเอาเวลาของคนแก่ไปสามปีแล้วอะแล้วแม่เราชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้กับอัฐิคือนำไปลอยอังคาร
ไม่ค่ะก็ไปฝังค่ะมีเป็นฮวงซุยค่ะค่ะเป็นก็เป็นพิธีจีนไปฝังที่ปากช่องค่ะ เรียบร้อยแล้วเมื่อวันพุธค่ะใช่
อันนี้ก็เป็นสาเหตุส่วนหนึ่งทำให้พี่แหม่มผอม
ผอมลงเออ
เออใช่ไหม
ตอนนั้นแม่ลดไปเยอะไหมลดไปเยอะ
ใช่ใช่ ก็ถ้ารวมถ้ารวมที่เป็นโควิดไปด้วยตอนนั้นเป็นโควิดเป็นลองโควิดก็ลงไปสองแล้วก็พอมีเรื่องคุณแม่อีกก็อีกสี่ก็รวมไปเป็นหกกิโล
อืมเรารู้สึกตัวเองไหมว่าดูผอมลงเยอะดูสู้
บางลงเลยอ่ะ
คือเอาจริงๆไม่ได้สนใจตัวเองว่ายังไงนะแต่รู้รู้แต่ว่าทานไม่ได้ตอมใจแบบเข้าใจเลยว่าคำว่าเสียหลักกับมันมันมันทานไม่ลงมันคือยังไงอ่ะโอ้
มีคนทักเยอะไหมว่าดูเราผอม
เยอะแล้วทุกคนก็บอกว่า ก็ไม่ต้องกลับไปอ้วนแล้วนะ <laughs> ให้อยู่อย่างนี้ให้อยู่อย่างนี้โอ้ใช่
สตาร์ฟไว้ แล้วคุณสามีต้องขุนกลับไปให้เท่าเดิมไหมคะ
ใช่ เขาแต่จริงๆก็ต้องให้เครดิตเขานะเพราะว่าช่วงที่คุณแม่เสียพี่ก็อยู่ที่อยู่กันหมดใช่ป่ะคะทุกคนก็กำลังจะแยกย้ายกลับแต่เราอาจจะอยู่ต่อเพราะทำเรื่องเรื่องโรงเรียนลูกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเขาเขาก็อยู่กับพี่แล้วก็คอย พาไปเดินพาไปออกกำลังกายคือให้แบบไปคลายเครียดให้ไปเดินป่าเดินอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเสาหลักให้เรา
จะได้เออจะได้จะได้เหนื่อยพอเหนื่อยปุ๊บก็จะหิวหิวแล้วก็จะอยากทานแล้วเขาก็ทำกับข้าวให้ทานทุกมื้อเราก็จะแบบ เหมือนเป็นคนสังกตายอ่ะมันแบบมันไม่มีชีวิตจิตใจเออไม่อยากทำอะไรเลยอ่ะแล้วเขาก็ดูแลอย่างดีเลยแล้วบางทีเราก็ถามเขาแบบ
ไม่อยากทำอะไร
เหมือนเหมือนก็รู้สึกไม่ดีว่าแบบเราไม่ได้ทำอะไรเราทิ้งเราทิ้งตัวใส่เขาเลยบอกว่าจะให้ช่วยอะไรไหมเขาบอกว่าไม่ต้องช่วยแหม่มขอให้ช่วยกิน
เออ
เอออะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ
ประทับใจสามี
เออยามทุกข์ยามเนาะมันก็อย่างเงี้ยแหละ
แล้วอย่างพี่แหม่มโอเคกับณตอนนี้ไหมคะหมายถึงว่ารูปร่างน้ำหนักอะไรเงี้ยหรือว่าอยากให้มันขึ้นไปกว่านี้หรือลดกว่านี้
ไม่ขึ้นก็ได้ ก็ก็โอเคแต่ก็คิดว่ามันไม่ใช่ผอมแบบมันไม่ใช่ผอมแข็งแรงอ่ะ
อ่า
มันมันมันผอมสู้ก็คงต้องออกกำลังกายแต่ว่าก่อนหน้านี้จะออกก็ ก็ลองโควิดอีก เอ๊ะฉันเคยเดินเขาได้ทำไมฉันไม่เหนื่อยทำไมเดินแค่นี้เหนื่อยอะไรเงี้ยมันก็หลายอย่างปีนี้เป็นปีที่แบบหฤโหดกับเรามากแต่เดี๋ยวจะพยายามฟิตค่ะฟิตเราก็ต้องคิดว่าแบบ พอเราเห็นว่าแม่ไม่อยู่และแหม่มกับพี่วิลลี่แบบพังมากขนาดนี้เนี่ย เราก็รู้สึกว่าไม่ได้แล้วล่ะเราก็จะต้องแข็งแรง
ปฏิวัติตัวเอง
กับเพื่อให้ลูกเราไม่ต้อง ให้ให้ได้เราได้อยู่กับลูกนานที่สุด พี่วิลลี่ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าผอมลงหรือเปล่าแต่เขาก็น่าสงสารเพราะว่า เขาก็ต้องรีบกลับมาเพราะงานเขาเยอะมากแล้วทุกคนก็ต้องทำงานนึกออกไหมฮะทุกกองก็ต้องออกไม่ใช่ว่า ต้องหยุดเพราะเราหมดเงี้ยเออพี่เราก็ส่งพี่วิลลี่กลับมาเอาซี่ส่งฝากซี่กลับมาด้วย แล้วเขาก็ต้องสนุกสนาน entertain หัวเราะอะไรเงี้ยก็น่าสงสารนะพอกลับบ้านเขาก็คงเศร้าเขาก็ต้องคิดถึงแม่เขาก็สนิทกับแม่มากเหมือนกัน
ต้องเป็นสองร่าง
อืมแต่ก็เวลามันก็คงจะช่วยอะค่ะมันก็ต้องทุกคนก็บอกทุกคนบอกเวลามันก็คงจะค่อยๆช่วยเอง
เยียวยาไป
เปลี่ยนเรื่อง
อ่ะเป็นเรื่องค่ะ
เปลี่ยนเรื่องค่ะเปลี่ยนเรื่องค่ะ
ห้าสี่สามสอง
ขอบคุณทุกคนสำหรับกำลังใจค่ะ ขอบคุณ
ลูกลูกชายน้องแม็กค่ะ
เอาเรื่องลูกอะค่ะ
ทุกคนแบบกรี๊ดกราด
ยิ่งโตยิ่งหล่อค่ะเขาบอก
ขอบคุณค่ะ ก็ได้แม่เนาะ ว้าย ไม่ใช่ พูดเล่น
ได้แม่ได้ลุง
มาขอบคุณค่ะ ก็ขอบคุณมาก พี่ว่าเด็กสมัยนี้ก็หน้าตาดีหมดแหละ
อืม
ทุกบ้านอ่ะ ทุกบ้านก็หน้าตาแบบเนาะ
แล้วว่าลูกเราหล่อไหมคะ
ค่ะ
ลูกเราหล่อไหมคะ
อะไรหล่อมะ
ลูกเราลูกเราหล่อไหมคะ
ลูกเราหล่อไหมก็พอก็พอใช้ได้
โอ้
อย่าไปชม อย่าไปชม อย่าไปชมเยอะ
มีคนชมเยอะไหม
ทำไมอ่ะทำไมไม่อยาก
ชมเยอะ อย่าไปชมเยอะเดี๋ยวนางเหลิง
กลัวเขาเหลิงเหรอ
เออ เดี๋ยวนางเหลิง ไม่ได้หรอก เพราะว่า พี่ว่าด้วยด้วยด้วย เด็กอ่ะ เขากำลังโตไง ใจเขาก็อาจจะยังไม่แข็งแรง หรือยังไม่ได้แบบเจออะไรมากมายใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติได้รับอะไรมากเกินไปอ่ะ นางอาจจะควบคุมตัวเองยังไม่ได้ ก็ต้องพยายามแบบ เพราะว่าเหมือนกับที่แม่คุณแม่เลี้ยงมาแม่ก็จะไม่เคยชมพี่เลย
เออ
ซึ่งถ้าเกิดชมมากๆก็อาจจะแบบ อาจจะกลาง
หล่อ
อาจจะแอคก็ได้นะ
พี่แหม่มแล้วอย่างแบบไปเจอญาติญาติหรือว่าไปเจอคนรอบข้างนอกเงี้ยแล้วเขา
เออ
ค่ะ
ก็ชมแบบเดินมาชมว่าเออลูกหล่อจังเลยต่อหน้าเขาอะไรเงี้ยพี่แหม่มทำไงอ่ะ
ค่ะ ขอบคุณไงก็ขอบคุณ <laughs> ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณก็เออหล่อแต่ว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่
เออ
มันไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิต มันไม่ใช่ที่สุดในชีวิต
อืม
คือ คือหล่ออย่างเดียวไม่พอ เราต้องเป็นคนดีด้วย เรียนหนังสือด้วย ใช่ไหม เอ่อมีใจอบอ้อมอารีด้วย อะไรแบบนี้มันเยอะมากที่จะต้อง
มีมีคนมาบอกเยอะไหมว่าลูกหล่อจังเลย
มีมีแต่อาจจะเพราะว่าไม่ค่อยได้เห็นมั้งคะ เราแล้วอันเนี้ยเป็นงานคุณแม่เป็นงานแรกที่ ที่เขาต้องออกมาเจอ
รวมตัว
เออเขาก็ต้องออกมาอย่างเงี้ย ไม่งั้นปกติก็พวกนี้ก็ติดบ้านชอบอยู่บ้าน
แล้วเขาบอกว่าอยากให้เป็นเจ๊ดันเข้าวงการอะไรอย่างเงี้ย
ใครจะดัน
มีมีคนชวนมาเล่นละคร
มีคนชวนไหมคะ
แม่ ไม่แม่ไม่ดันแม่ไม่แม่แม่บอกเรียนหนังสือก่อน ไม่เราก็บอกว่าเพราะว่าเขาสิบหก ก็ก็ก็คอยสอนตลอดว่าหน้าที่หลักคืออะไร ทุกคนต้องรู้หน้าที่ก่อนและหน้าที่หลักเขาก็คือต้องเรียนหนังสือใช่ไหมคะเราก็อยากให้แบบ
อ่า
เพราะมันจะเป็นสมบัติเดียวที่ติดตัวไปได้ตลอดชีวิตและไม่มีใครเอาไปจากเราได้ สมมุติที่ดินมรดกเงินทองหรือใดๆอ่ะมัน มันมีคนเอามาเอาไปได้ไงแต่แต่ความรู้อ่ะมันก็จะอยู่ที่สมองไม่ไปไหน
จริงๆมีคนติดต่อมาเยอะไหมคะงาน
ก็ยังไม่ได้มีใครไม่ได้ไม่ไม่เชิงติดต่อนะคะ แต่ก็จะแบบ
ทำถาม
เอ้ยทำไหมชอบเปล่าเขาชอบไหมเขาอยากเข้าวงการหรือเปล่าค่ะ
แต่แม่แม่เบรกก่อน
แม่ไม่แม่ไม่เชิงเบรกแต่ว่า
ให้เรียนก่อน
เออ แล้วก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้มีว่าแบบ ขอมาทำงานนี้หน่อยสิอะไรเงี้ยยังไม่มีแค่ถามถามเฉยๆว่าเขาทำได้ไหมเขาสนใจหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แล้วเขาดูมีแววไหมคะ
ถ้าพูดถึง นางก็ยังดูเด็กอยู่เลย จริง ๆ นางถ้านางอาจจะดูโตนะ แต่อยู่บ้านยังแกล้งน้องเล่นกับน้องยังทำอะไรบ้าๆบอ
เราเคยเอ่ยปากถามไหมพี่แหม่มว่าแบบชอบ
เล่นละคร
แม่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เคยถามเคยถามเหมือนกันบอกว่าชอบไหมหรือชอบร้องเพลงแบบร้องเพลงแต่ว่าเสียงไม่ได้เลยนะ ร้องที่บ้านทีไรพ่อจะบอกว่าแม็กแม็กป๊าป๊าว่าแม็กหยุดหยุดก่อนหยุดหยุดร้อง แต่ว่าถามไหมนางก็บอกว่าอืมก็ not bad ก็ก็
อ่า
แต่ก็ไม่ได้เชิงว่าอะไรเพราะว่าเพราะว่านางก็เรียนหนัก
อ่า
ใช่ไหม หน้าที่นางนางก็ยังต้องเรียนหนักอยู่อ่ะนางก็เลยแบบเออเพราะเรียนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็ต้องกลับไปแล้วค่ะ
ก็ให้เรียนไปก่อน อืม
และสอบสอบสอบอะไรก็ไม่รู้สอบกันเป็นเดือนบอกโอ้โหสอบอะไรกันเนี่ย
ห่วงไหมฮะ
อย่างตอนนี้น้องชินกับชีวิตที่เมืองนอกแล้วใช่ไหมการ
เออ
เขาก็ได้ทั้งสองนะคะ คืออยู่ที่นู่นเขาก็ได้ใช้ชีวิต เวลาไปไหนก็นั่งรถเมล์ไปเจอเพื่อนนั่งรถไฟใต้ดิน คือเราก็พยายามอยากจะให้เขาได้ใช้ชีวิตด้วยตัวเอง
เป็นห่วงไหมคะช่วงนี้วัยรุ่นแล้วด้วยสิบหกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องเพื่อนเพื่อนเรื่องสาวๆอะไรเงี้ย
เออ หัวเลี้ยวหัวต่อต่างๆนะ
หัวเรียวหัวต่อก็ก็พูดตลอดพูดปากเปียกปากแฉะเข้าใจเลยที่เวลาผู้ใหญ่เขาบอกปากเปียกปากแฉะคือเราก็จะพูดพูดจนจนมีเหมือนกันที่เขาบอกว่าแม่แม่ อันเนี้ยเราฟังมาเป็นร้อยหนแล้วแม่พูดหนเดียวพอ บอกไม่ได้ไม่ได้ยังไงก็ต้องพูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเผื่อลืม
ส่วนใหญ่เราห่วงเรื่องอะไรคะที่ห่วง
เรื่องเรื่องอะไรเน้นเน้นเขาเรื่องอะไร
ห่วงเรื่อง เอ่อยาเสพติด
อืม
ห่วงเรื่องไปทำอะไรไม่ถูกไม่ควรอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือเรื่องเบสิกที่พ่อแม่ทุกคนน่าจะห่วงแหละ แต่มันกลายเป็นแต่มันเป็นเรื่องสำคัญเรื่องใหญ่
แต่เขาก็เป็นเด็กดี
ๆ เขาก็เป็นเขาก็เป็นเด็กดี
มั่นใจ
เราก็พูดอยู่เสมอ แล้วก็ให้เห็นว่าอะไรดีอะไรไม่ดี
ทำทำให้เราแบบว่าเชื่อใจมั่นใจในตัวเขาเพราะเขาเขาดูดี
เรา
คือพี่เราเราก็ไม่สามารถตอบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราก็จะถือว่าเราได้ใส่ทุกอย่างที่เราควรจะต้องใส่อะ
ให้เขาแล้ว
ให้เขาหมดแล้ว คราวเนี้ยสุดท้ายอยู่ที่ตัวเขาแล้วว่า เขาจะนำไปปฏิบัติแค่ไหนยังไงใช่ป่ะแต่เราก็บอกบอกหมด
ต้องโทรหาเช็คกันยังไงบ้าง
ทุกวันไหมคะ
ก็ก็เช็คค่ะ แต่ว่าพอเขาโตก่อนหน้านี้เขาจะโทรหาพี่ตลอด แต่ว่าอย่างแม็กพอโตแล้วอ่ะ ก็จะยุ่ง
อืม
บางทีตอนแรกๆแล้วก็งงพอเริ่มเข้าโรงเรียนมัธยมโตใช่ป่ะเอ๊ะทำไมไม่โทรแล้วอะไรเงี้ย ส่งแต่ข้อความเขาก็บอกว่าเขายุ่งมากแล้วแล้วโรงเรียนเขาก็ไม่ได้ให้ถือมือถือเขาให้แค่ตอนเช้า เช็คเช็คสมมติจะส่งกับแม่หรือคุยงานคุยธุระอะไรกันรีบเช็คครึ่งชั่วโมงแล้วก็คืนครู แล้วก็วันนั้นทั้งวันก็เรียนหนังสือไม่ใช่มาเดี๋ยวหยิบมือถือดูหนูไม่มีไม่มี แล้วก็ตกเย็นค่ำอีกทีก็ค่อยมาได้อีกครึ่งชั่วโมงอะไรแบบเนี้ยซึ่งพี่ว่าก็เป็นระบบที่ดี
พี่แหม่มครับจากที่คอยเช็คคอยตามอย่างเงี้ยฮะเรากลัวแบบว่าเขาจะมีความกดดันอะไรอย่างนี้ไหม
เขาเช็คพี่พี่ไม่ได้เช็คเขา
เอ
อ
คุณแม่อยู่
อ
ืม
ไหน
ไม่แม่ไม่จิกแม่ไม่ได้เป็นคนจิกนะแม่ไม่จิกแม่ไม่จิก
อ่า แสดงว่าเรายังติดแม่อยู่
เขาเออแต่ว่าก็จะส่งข้อความว่าเป็นยังไงโอเคไหม อะไรเงี้ยแล้วแล้วก็โตแล้วก็ให้เขาเราก็ต้องให้เกียรติให้สเปซเขาด้วยใช่ ก็เป็นคายตะขาบมาให้คนที่สอง
น้องขิน
น้องขินก็จะโทรหาแม่วันละสี่รอบ คายตะขาบ
แล้วอย่างนี้ทำให้พี่แหม่มต้องบินบินแบบเดือนเป็นเดือนเลยไหมพี่
ก็ไปอยู่บ่อย
คือตอนเนี้ยพอพอมันเป็นโควิดปุ๊บเนี่ยก็เลยกลายเป็นสามีไปอยู่
แอร์
เพราะว่าตอนนั้นเราก็ไม่ทราบไงคะว่าเดี๋ยวเอ๊ะโควิดมันจะระบาดหรือจะต้องกลับประเทศหรือจะปิดประเทศอะไรแบบเนี้ยมันก็ต้องรวบมาก่อนเพราะว่า ลูกก็ยังเล็กคนที่สองเออเขาก็เลยไป standby
ห่วงเรื่องสาวๆไหมคะสำหรับน้องแม็กเพราะว่าเอาวัยรุ่นแล้วด้วยเออ
อ่ะลูกโตแล้วห่วงสาวๆไหมคะ
สาวๆก็ ก็พี่ก็ให้ข้อมูลไปหมดแล้วนะนี่
อ่าให้ยังไงคะ
ไม่ไม่ไม่ก็หมายถึงว่าแบบคือเราก็ต้องเลี้ยงลูกให้ไปตามยุคสมัยแต่ถามว่า เป็นเพื่อนกับลูกร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไหมมันไม่ได้หรอก มันไม่มันเป็นไปไม่ได้ที่เราก็ต้องมีความเป็นแม่ด้วยเพราะว่าเขาต้องมีความเกรงใจมีอะไรเงี้ยแต่ก็ให้ข้อมูลหมดว่าสมัยนี้จะมาบอกว่าอย่าเพิ่งมีแฟนอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยไม่ได้แต่ว่าก็บอกว่าหน้าที่คืออะไร อยู่ต้องจัดลำดับหน้าที่ความสำคัญให้ถูกเรียนหนังสือก่อน แต่ว่าถ้าจะมีแฟนหรือจะมีเพื่อนคุยจะมีเขาก็มีหมดค่ะมีเพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้ชายก็ไปก่อนแต่ตอนนี้มันสิบหกมันจะอะไร
มีถามเขาไหมว่ามีคุยคุยอะไรอย่างเงี้ย
มีคนคุยหรือยังใครมา
ยังไม่มียังไม่มีน้องถามน้องถาม
อ่า
ให้น้องไปสืบให้
อ๋อนึกว่า
ดีดีเลยล่ะตัวเล็กเนี่ยตัวเล็กเนี่ยดีดีซี่ซี่บอกว่า
วิธี
ซี่ก็มาถามบอกว่าแม่แม่พี่แม็กมีแฟนไหมบอกยังไม่มีเพราะว่าก็ยุ่งยุ่งยุ่งอยู่แล้วก็มีเพื่อนเยอะอะไรเงี้ยนะบอกโอเคแต่ถ้าเขาจะมีแฟนอ่ะเราต้องเป็นคนเลือกให้เขานะ ซี่
อ๋อ
บอกแม็กชะตาขาดแล้วล่ะตอนนี้ซวยละ
อ๋อแม่ไม่ต้องเดี๋ยวซี่จัดการเอง
เดี๋ยวซี่จัดการเองไม่หรอกก็ไปตามธรรมชาติค่ะเราไม่ได้แบบโอ้โหไปตึงเปรี้ยอะไร
ไม่ได้กัก
ไม่ได้ห่วงขนาดนั้น
ใช่ใช่ เออไม่ได้ห่วงขนาดนั้น
แต่แค่ห่วง
แต่แค่ห่วง
ไม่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 นะไม่ก็โอเคแหละ ให้ข้อมูลไปให้ข้อมูลไป
เออ
เลือกผู้หญิงก็เลือกให้ดีเลือกให้ถูก
อ่า
แต่เขาก็บอกเราทุกเรื่องใช่ไหมคะหมายถึงว่า
อืม ใช่ค่ะ
แต่เราให้
ณตอนนี้นะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้เรื่องที่รู้เนี่ยหมดหรือยัง <laughs> ไม่รู้ตอบไม่ได้เหมือนกัน
โอเค